รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โซลาร์เซลล์อยู่ที่ไหนก็ทำงานผลิตไฟฟ้าให้กับเราได้ ขอเพียงแค่มีแสงแดดเท่านั้นครับ ก่อนหน้านี้เราออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ภายในบ้าน ระบบโซลาร์เซลล์สูบน้ำภาคการเกษตร แล้วก็ชุดโซลาร์เซลล์เคลื่อนที่ไปยังที่ต่างๆได้นะครับ แต่ว่าเรามีคำถามมีปัญหาจากลูกค้า คือเขาเนี่ยไม่ต้องการติดตั้งโซลาร์เซลล์บริเวณที่เราเลือกให้ ซึ่งเป็นจุดที่เหมาะสมรับแสงได้ดีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เนื่องจากเขากังวลว่าพอติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่สวยงาม แล้วก็เสียประโยชน์พื้นที่ใช้สอยบริเวณนั้น เราก็เลยทำการประยุกต์นำแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาติดตั้งเข้ากับอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน นอกจากจะได้พลังงานไฟฟ้ามาใช้งานแล้ว ก็ยังได้ประโยชน์ใช้สอยอื่นๆ ทั้งด้านความสวยงามด้วยนะครับ ระบบ on grid นะครับ จะเป็นระบบที่ผลิตแล้วใช้เลย เน้นการนำไปใช้งานในช่วงเวลากลางวันเป็นหลัก ถ้าเราอยู่ในเมืองไม่มีปัญหาเรื่องการใช้ไฟฟ้า ไฟไม่ตกไฟไม่ดับบ่อยนะครับ แนะนำให้ใช้ระบบ on grid เป็นการชดเชยภาระของการไฟฟ้าครับ ระบบ off grid นะครับ จะเหมาะกับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงพื้นที่ห่างไกลนะครับ เราก็นำไฟฟ้าที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยประจุไฟฟ้าชาร์จเก็บในแบตเตอรี่ แล้วก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้งานอีกต่อหนึ่ง โดยระบบ on grid จะมีต้นทุนที่ถูกกว่า ถ้าเราศึกษาเรียนรู้ แล้วก็สามารถติดตั้งเองได้ จุดคุ้มทุนจะอยู่ประมาณ สาม ปี แต่ถ้าเราไม่สามารถทำเองได้ต้องจ้างช่างในการติดตั้ง จุดคุ้มทุนจะอยู่ประมาณ ห้า ปี แต่ถ้าเป็นระบบ off grid ใช้แบตเตอรี่ จุดคุ้มทุนจะนานกว่านั้น แต่ถ้านำค่าใช้จ่ายระบบ off grid ไปเทียบกับเครื่องปั่นไฟ จะคุ้มค่ากว่าเครื่องปั่นไฟครับ ระบบ on grid นะครับ จะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าระบบ off grid ก็คือ เป็นระบบที่ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ การบำรุงรักษาน้อย ดูแลน้อยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งตรงจุดนี้นะครับ มีขนาดกำลังไฟฟ้ารวมขนาด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ สามารถลดค่าไฟฟ้าประมาณ สองร้อย หน่วยต่อเดือน ต้นทุนประมาณ สามหมื่น บาทครับ ลดค่าไฟไปได้เดือนหนึ่งประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทต่อเดือน หลักการทำงานของระบบ on grid นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งอยู่บนชิงช้าเนี่ย จะส่งมายังกล่องควบคุมไฟฟ้าทางด้านนี้นะครับ กล่องควบคุมไฟฟ้าก็จะทำหน้าที่ปิดเปิดระบบ แล้วก็เป็นระบบป้องกันของระบบนะครับ เมื่อไฟฟ้าผ่านกล่องควบคุมไฟฟ้าด้านนี้แล้วก็จะส่งกระแสไฟฟ้ามายังอินเวอร์เตอร์ on grid อินเวอร์เตอร์ on grid ก็จะทำหน้าที่ แปลงไฟฟ้ากระแสตรงจากแผงโซลาร์เซลล์แปลงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับก็คือแปลงเป็นไฟฟ้าบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ไฟฟ้าที่ได้จากโซลาร์เซลล์นะครับก็จะส่งกระแสไฟฟ้ามาที่กล่องควบคุมไฟฟ้าภายในบ้าน กล่องควบคุมไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยก็จะจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดต่างๆ การดูแลรักษาแผงโซลาร์เซลล์นะครับสิ่งที่เราควรดูแลก็คือการทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์การใช้โซลาร์เซลล์ในช่วงหน้าฝนนะครับเราแนะนำให้ติดตั้งระบบป้องกันแรงดันสูงในชั่วขณะเป็นอุปกรณ์ที่ลดความเสียหายจากฟ้าผ่านั่นเองถ้าเกิดฝนตกฟ้าร้องวิธีการที่ดีที่สุดในการป้องกันคือการปิดระบบโซลาร์เซลล์ของเรา ในอนาคตนะครับจะมีแผงโซลาร์เซลล์ที่หมดอายุกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากเราแนะนำให้นำไปใช้งานในด้านของการประดับตกแต่งหรือว่าทำเป็นร่มเงานะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์จะมีความแข็งแรงไม่มากเท่าที่ควรนะครับเช่นเอามาทำหลังคาโรงจอดรถเป็นรั้วเป็นกำแพงเป็นผนังบ้านสร้างความสวยงามให้กับเราได้ด้วยเราเล็งเห็นว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นพลังงานสะอาดเราสามารถผลิตไฟฟ้าพึ่งพาตนเองได้ทำให้เกิดความยั่งยืนทางด้านพลังงานครับ
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด